สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
อย่าลืมเบาบ่อยเบาขัดต้องอี้ทงหาได้ที่ร้านขายยาทั่วไปรวมถึงเวชพงศ์โอสถ 02 286 6937 8 080 088 0818
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซอจิรารัตน์รัตนวิเชียรค่ะ
ค่ะมุกอิสรีวิบูลย์ศิลป์ค่ะ
อยู่กับเราสองคนในรายการไม่ตกขบวนค่ะ
ไม่ตกขบวน
วันนี้มาแล้ว
ค่ะ
วันนี้พบกับน้องซอแล้วก็น้องมุกนะคะ
ถูกต้องค่ะ <chuckles>
คุณผู้ชมวันนี้เรามีข่าวเกี่ยวกับโลกออนไลน์มาฝากกันอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้
อืม
เนื้อหาค่อนข้างจะอัดแน่นกันเลยทีเดียว
เยอะมากใช่
หลายเรื่องกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่เรื่องราวแรกกันเลยนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดทุกคนอาจจะจำได้นะคะ ที่มีกรณีที่หนุ่มคนหนึ่งอ้างว่าตัวเองเนี่ยมีระเบิด
อืม ค่ะ
ระหว่างที่กำลังขึ้นเครื่องไปนะคะ จนทำให้สายการบินนั้นเนี่ยจะต้องยกเลิกค่ะคุณผู้ชม แล้วก็อ้างว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะแซวเล่นหรือว่าจีบกับแอร์โฮสเตสก็เลยอาจจะมีการพูดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนั่นเอง
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำให้แอร์โฮสเตสคนนั้นนะคะ โดนแบบกระแสโลกเนี่ยแบบ
วิพากษ์วิจารณ์กันใช่ไหมคะอื
กันเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นการว่าทำเกินไปหรือเปล่า
ม ค่ะ
หรือแม้กระทั่งใช้คำหยาบคายในการว่า
อืม
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมมีการเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดจากฝั่งของแอร์สาวแล้วนะคะ ใน Facebook สถาบันติวสอบของแอร์โฮสเตสค่ะ มีการบอกว่าน้องคนดังกล่าวนะคะ ออกมาเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นก็คือ บอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นพนักงานการรถไฟฟ้าแห่งการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ
ค่ะ
ได้มากับเพื่อนๆ และนั่งตรงทางออกฉุกเฉิน ประมาณแถวที่ 20 ทางแอร์โฮสเตสสาวดังกล่าวก็ไปพบว่ามีกระเป๋าใบเล็กอยู่ใบหนึ่งก็คือขนาด
อือหือ
15x15 ก็เลยจะนำไปเก็บให้
ค่ะ
แล้วผู้ชายคนนี้ค่ะก็พูดหน้านิ่งๆ เน้นๆว่าสงสัยจะมีระเบิด ทางแอร์โฮสเตสก็หันไปถามว่าหันไปดุนะคะ ด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าพูดแบบนี้ไม่ได้นะคะ มีสิทธิ์ที่จะโดนเชิญลงจากเครื่อง
ค่ะ
เขาก็ยังคงทำหน้านิ่ง
อืม
แล้วก็ไม่มีท่าทีจะปฏิเสธค่ะคุณผู้ชม ต่อมาสิ่งที่น้องทำก็คือไปบอกพนักงานอีกคนหนึ่งให้ช่วยเข้าไปสอบถาม ปรากฏว่าตัวเขาเนี่ยก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่ามีระเบิด
อ้าว
ไม่มีการหัวเราะแล้วก็ไม่มีท่าทีของการจีบใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ค่ะ
ย้ำอยู่ประมาณ2รอบ สุดท้ายแล้วก็เลยไปบอกทางกัปตัน แจ้งให้ผู้โดยสารทั้งหมดเนี่ยลงออกจากเครื่องแล้วก็ยกเลิกการบินซะ
อืม
ตลอดเวลาที่มีเหตุเกิดขึ้นนะคะ จนสุดท้ายที่พนักงานหรือว่าผู้โดยสารลงจากเครื่องหมดแล้วเนี่ย เพื่อนๆของผู้ชายคนนี้ก็เข้ามาถามว่า นี่เรื่องใหญ่เหรอ
อ้าว
ก็เลยทำให้แบบมีการเสียความรู้สึกกันนิดนึงนะคะ
อื ม ค่ะ
จนสุดท้ายมีเรื่องราวเกิดขึ้น โดยมีการอ้างว่าตัวเองเนี่ยไปแซวเล่นจีบหรืออะไรทำให้แอร์โฮสเตสคนนี้โดนกระหน่ำซ้ำเติมบนโลกออนไลน์อย่างมาก
อืม
เขาก็เลยอยากออกมาแก้ตัว และล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางสายการบินไลออนแอร์นะคะ เตรียมที่จะเรียกค่าเสียหาย
ค่ะ
กว่า 2 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะน้องมุก
ดีค่ะ
เขาบอกว่าผู้โดยสารดังกล่าวนะคะ คนนี้นะคะทำผิดพรบที่ว่าด้วยการผิดบางประการต่อการเดินอากาศ ซึ่งถือว่าเป็นพรบใหม่เลยทีเดียวนะคะ คือเป็นการแจ้งข้อความหรือส่งข่าวสารที่ซึ่งรู้อยู่แล้วว่าเป็นข้อความเท็จ
ค่ะ
แล้วก็การแจ้งนั้นเป็นเหตุให้ทำให้คนอื่น หรือคนที่อยู่ในท่า
ท่าอากาศยาน
ใช่ถูกต้องค่ะได้รับความเดือดร้อนนั่นเอง
ค่ะ
มีโทษนะคะจำคุกไม่เกิน
อืม
5 ปี
ค่ะ
ปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับในกรณีที่เครื่องยังไม่ขึ้น
อืม
แต่ถ้าเครื่องบินขึ้นไปแล้วเนี่ยอัตราโทษเนี่ยก็จะสูงไปอีกก็คือ10จำคุก
ค่ะ
5-15 ปี แล้วก็ปรับตั้งแต่ 200,000 ถึง 500,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ
อืม
ซึ่งไม่ว่าจะเล่นอะไร
มันก็ไม่เหมาะสมเนาะ
ก็ควรจะคิดให้ดีก่อนแล้วก็มันทำให้ทั้งตัวแอร์โฮสเตสเอง
ใช่
หรือแม้กระทั่งผู้โดยสารคนอื่นเนี่ยเดือดร้อน
ใช่
แล้วตัวเขาเองอะนะคะ
อืม
ก็ได้รับโทษด้วย
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญเป็นการนั่งเครื่องครั้งแรกของเขาด้วย
โอ้แล้วทำไมมาทำอย่างนี้เนาะทำเหมือนเป็นเรื่องล้อเล่นซึ่งแบบมันไม่ควรทำนะคะ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วพี่เห็นบ่อยเวลาเดินทางเนี่ยจะเห็นผู้โดยสารที่แบบคึกคะนองวัยรุ่นมากับเพื่อน
ใช่
แต่ว่าครั้งนี้มันเกินไปจริงๆค่ะคุณผู้ชม
อืมแล้วอย่างที่เพื่อนเขาพูดว่ามันต้องขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
มันเรื่องใหญ่หรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่ว่ามันก็เกินไปอะเนาะ
มันก็ใช่จริง
ใช่ค่ะ
ก็ควรคิดถึงส่วนรวมบ้างเนาะ
ค่ะมาถึงอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่ซอเนี่ยเจอกับตัวเองนั่นก็คือปรากฏการณ์บนท้องฟ้าที่มีแสงสว่างแบบวาบขึ้นมาเลย
ค่ะ ว้าว
ตอนนั้นนะคะกำลังติดรถโปรดิวเซอร์กลับบ้านค่ะซึ่งกำลังนั่งเมาส์กันอยู่เพลินๆแล้วก็มีแสงวาบ
<chuckles> ค่ะ
บนท้องฟ้าอย่างในคลิปวิดีโอเลยค่ะ
อืม
เราก็ตกใจว่าแบบเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
มีระเบิดหรือเปล่า หรือเครื่องบินระเบิดไหมหรือมีอุกกาบาตพุ่งชนโลกแบบคิดเหมือนในพล็อตละครในหนังเลยใช่ค่ะคุณผู้ชมแต่ล่าสุดนะคะทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเนี่ยก็ออกมาบอกแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องตื่นตระหนกไปไม่ต้องตกใจนะคะเขาสันนิษฐานว่า
ใช่เพราะมันกลายเป็นกระแสโด่งดังมากเลยเนาะ
ลูกไฟสีเขียวที่เห็นเนี่ย น่าจะเป็นลูกไฟที่เกิดจากวัตถุขนาดเล็กเนี่ยที่ผ่านเข้ามาในบรรยากาศโลกด้วยความเร็วสูง
ค่ะ
เสียดสีจนเกิดความร้อนจนลุกไหม้นะคะคุณผู้ชมทำให้เราเห็นเป็นลูกไฟสว่างและมีควันสีขาวที่เป็นลักษณะหาง
อืมค่ะ
นะคะและเหตุการณ์เช่นนี้นะคะเคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมาด้วยซึ่งเขาบอกว่าวัตถุที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ดังกล่าวนะคะอาจจะเป็นได้หลายชนิดไม่ว่าจะเป็นซากดาวเคราะห์
ค่ะ ค ค่ะ
หรือว่าอาจจะเป็นดาวหางที่ผ่านเข้ามาพอดี
อื
มาใกล้ๆโลก
ม
หรือจะเป็นซากดาวเทียมที่หมดอายุการใช้งานนะคะ ที่ถูกปล่อยทิ้งในวงโคจรทำให้เวลาแบบผ่านมาแรงดึงดูดของโลกเนี่ยก็ดึงกลับเข้ามาในชั้นบรรยากาศ
อืม อ๋อ
ฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจไปไม่ต้องกังวลเขาบอกว่า
ไม่ใช่
ความน่าจะเกิดที่จะแบบเกิดต่ออันตรายเกิดอันตรายต่อชีวิตหรือทรัพย์สินเนี่ยเกิดได้น้อยและแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำนะคะยังไงทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์ก็จะนำข้อมูลที่มีคุณผู้ชมส่งคลิปส่งภาพเนี่ยเข้าไปตรวจสอบอีกทีว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ
เป็นอันตราย ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะแต่ในเบื้องต้นก็สบายใจได้เนาะ
ค่ะจริงๆแล้วคนหลายๆคนอาจเห็นปุ๊บอาจจะแบบอธิษฐานเลยก็มีนะน้องมุก
ใช่ ใช่ๆๆ
แต่บางคนเห็นก็ตกใจอย่างพี่เนี่ยอยู่ในกรณีอยู่ในรถเนี่ยตกใจมากทีเดียว
อืม อยู่ๆมันก็แบบวูบเข้ามาเลยเนาะอืมค่ะไปที่เรื่องทางฝั่งของมุกบ้างค่ะพี่ซอมุกมีอีกหนึ่งเรื่องกระแสโซเชียลมาฝากค่ะเนื่องจากเมื่อไม่กี่วันมาไม่กี่วันก่อนหน้านี้มีผู้ใช้
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
Facebook จำนวนมากค่ะได้แชร์ภาพหลวงพ่อวัดอุตมะ
อืม
ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะที่เห็นปรากฏว่ามีงานปูนปั้นซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของค่ายรถยนต์ชื่อดังอย่างโตโยต้าปรากฏอยู่บนหน้าบันของ
ค่ะ
ของวัด
อืมอืมอืมค่ะ
ค่ะ ซึ่งผู้ที่แชร์เนี่ยก็ได้เรียกร้องให้ผู้บริหารของโตโยต้าเนี่ยนะคะในฐานะประธานเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยออกมารับผิดชอบ
ค่ะ
เขามองว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องไม่ถูกต้องหรือเปล่าทำไม
มันสมควรไหมอะไรอย่างเงี้ยเหรอเหมาะสมหรือเปล่า
ใช่ถูกต้องค่ะเขาบอกว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นอีกหนึ่งการคอร์รัปชันที่เบียดเบียนและทำลายพุทธศาสนาอย่างร้ายแรง
ค่ะ
ค่ะแต่ล่าสุดนะคะทางโตโยต้าก็ได้ออกมาชี้แจงค่ะว่า ภาพปูนปั้นนี้เนี่ยไม่ได้ปรากฏอยู่ที่หน้าบันของวัดหลวงพ่ออุตมะ
ค่ะ
หากแต่อยู่ในบริเวณของวัดสุวรรณคีรีปิฎกค่ะหรือวัดเขาตะกร้าทองของจังหวัดลพบุรี
อ
แล้วก็อันนี้นะคะตั้งอยู่ในบริเวณสุดเขตของวัดค่ะซึ่งไม่ใช่พื้นที่สำหรับใช้ในกิจสงฆ์โดยปกติอีกทั้งยังเป็นพื้นที่สุสานประจำตระกูลของบริษัทโตโยต้าอุดมชัยด้วย
ืม อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ก็อย่างไรก็ตามนะคะหลังจากที่กรณีนี้เกิดขึ้นค่ะทางบริษัทเนี่ยก็ได้ดำเนินการประสานงานกับผู้แทนจำหน่าย แล้ว แล้วก็เพื่อที่จะถอดถอนสัญลักษณ์โตโยต้าออกจากหน้าบันถูกต้องค่ะเพื่อที่จะได้เกิดความสบายใจกันนะเนาะไม่ต้องแบบ
ออกไปเนอะ ค่ะ กับทุกฝ่ายค่ะ
ถูกต้องค่ะและล่าสุดค่ะชาวอำเภอสังขละบุรีค่ะก็ได้ออกมาร่วมกันยืนยันด้วยว่า ภาพหน้าบันโตโยต้าเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นที่วัดของหลวงพ่ออุตมะจริงๆนะที่
อืมเป็นการเข้าใจผิดนะค่ะ
ใช่ถูกต้องก็คงเป็นไปตามอย่างที่ทางโตโยต้าว่านั่นแหละ
ค่ะ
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 ก็เป็นอีกหนึ่งกระแสดราม่าที่ติดไป
สุดท้ายก็ต้องเอาสัญลักษณ์ออกนะคะ
ใช่ก็เพื่อความสบายใจด้วยนะคะถูกต้องยังไงก็เดี๋ยวนี้เนาะจะแชร์จะอะไรก็ดูกันให้ดีก่อนเนาะค่ะ
ของทุกฝ่ายนะ ค่ะ ใช่ค่ะ มาถึงเรื่องของพี่ค่ะน้องมุกเป็นเรื่องราวจะว่าน่ารักก็ได้ชวนประทับใจหรือว่าแอบปนสยองนิดนึงก็ได้นะคะเมื่อหนูน้อยคนเก่งนะคะได้ลงพื้นที่เป็นอาสาสมัครแต่เป็นอาสาสมัครที่ผู้ใหญ่บางคนยังไม่กล้าเลยค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือการลงพื้นที่ล้างป่าช้านั่นเอง
ค่ะ อืม ค่ะ โอ
เด็ดสลตีมากจริงๆค่ะ
หมูก็ไม่กล้าอืม
ใน Facebook ที่ชื่อว่าผมชื่อปลายตาสุดปลายตานะคะ มีการเผยภาพให้เห็นหนูน้อยอาสาสมัครตัวจิ๋วที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะกำลังช่วยงานทั้งขุดหลุม ช่วยเก็บกระดูกผู้เสียชีวิต จนเนี่ยเหงื่อไหลเต็มหน้าไปหมดนะคะ แต่น้องๆเนี่ยก็ไม่มีการบ่นเลย แถมยังยิ้มสู้แบบสบายๆกันอีกด้วยนะคะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าช่วยเพราะใจรัก
ใจรักเนาะ
เลยโดยแบบไม่หวั่นเลยสักนิดเดียวนะคะ
ใช่น่ารักมากเลยเนาะ
ค่ะงานนี้ก็ต้องตบมือให้กับเด็กๆที่แบบว่า
เด็กๆใช่ มีจิตอาสาด้วยเนาะ
ไป ถูกต้องค่ะ
อืม
คือน่ากลัวมากนะคะ
ใช่
การทำแบบนี้ จริงๆ ถ้าคนไม่คุ้นเคยอาจจะกลัวได้อย่างเราเนี่ย
ใช่ค่ะ
เราจะรู้สึกว่าพิธีกรรมการล้างป่าช้าเนี่ยเป็นอะไรที่เข้าถึงยาก
ถูก
แล้วก็ถ้าเกิดเราปฏิบัติตัวไม่ดีหรือทำไม่ดีของหรืออะไรจะเข้าตัวหรือเปล่า
อาจจะมีอะไรผิดพลาดกับเราใช
หรืออาจเราจะเห็นในสิ่งที่แบบเราไม่อยากเห็น
่ อืม
แต่น้องๆเนี่ยแบบ
เขามาด้วยใจบริสุทธิ์ด้วยจริงๆเนาะ
วัยใสๆเลยใช่ค่ะ ก็เป็นที่น่าชื่นชมนะคะ
ค่ะ ดีใจด้วยจริงๆค่ะมาที่เรื่องทางฝั่งของมุกค่ะ
ค่ะ ค่ะ ของน้องมุกจ้ะ
ค่ะอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับแท็กซี่ค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทางบริษัทกรุงเทพธนาคมหรือ KT นะคะได้เปิดทดลองให้บริการรถผู้โดยสารค่ะและผู้สูงอายุที่ใช้รถเข็นหรือวีลแชร์ตั้งแต่เมื่อวันที่ 5 ธันืวาคมของปี 2555 นะคะแล้วก็เหมือนกับเป็นการตอบสนองนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพของเรานะคะเพื่อที่จะช่วยคนแก่และคนพิการ
อ ม จิบ ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ค่ะแต่ล่าสุดค่ะทาง KT ก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านสื่อนะคะว่าจะเริ่มเก็บค่าบริการตั้งแต่วันที่1ธันวาคมนี้โดยอัตราค่าบริการนะคะก็จะเท่ากับแท็กซี่ทั่วไปค่ะก็คือเริ่มต้นที่35บาท
35 บาทนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าทาง KT เนี่ยเขาขอบวกค่าเรียกใช้บริการเพิ่มอีก50บาท
โอ
ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ
้ เป็น85 บาทเหรอ
คือแค่เริ่มต้นนะ
หรือว่ารวม เริ่มต้นที่50 บาท
ไม่ใช่ค่ะก็คือค่าขึ้นรถอะเหมือนเราก้าวปุ๊บก้าวปุ๊บ 35 บาทแต่พอเราจ่ายสมมติถึงปลายทางเป็น90บาท
ปุ๊บ 35 บาทละ อ๋อเหมือนแบบสนามบินอะไรอย่างเงี้ยต้องบวกค่าเรียกหรือบวกค่าสถาน่ที่เพิ่มอีก50
ต้องจ่ายเพิ่มอีก 50 บาท ถูกต้องใช
บาท
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวแต่เขาก็พูดนะคะว่ายังไม่เก็บตอนนี้นะคะแต่ว่าจะขอเริ่มเก็บในวันที่1มีนาคมของปี
ค่ะ
2559
อืมปีหน้า
ซึ่งหลังจากที่ใช่ถูกต้องค่ะแต่หลังจากที่นโยบายอันนี้ออกมาเนี่ยจึงทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันเป็นการเรียกเก็บค่าบริการที่แพงเกินไปไหม
ค่ะ
ถ้าเมื่อลองกลับไปดูจากนโยบายต่างๆที่ท่านผู้ว่าใช้ตอนหาเสียงนะคะเขาก็แบบว่ามันดูย้อนแย้งกันหรือเปล่าอย่างอันแรกเลยที่ว่าตั้งใจจะให้มีรถแท็กซี่คนพิการ100คันภายในปี
ค่ะ
2558 แต่มาจนถึงขณะนี้แล้วเนี่ยตั้งแต่ ท่านผู้ว่าเข้าดำรงตำแหน่งมาจนถึงขณะนี้นะคะยังมีเพียงแค่30คันเอง ซึ่งมันก็ยังไม่ถึงเป้าใช่แล้วอย่างเงี้ยคนพิการจะเชื่อใจอะไรได้เงินก็มาเก็บมากขึ้นเพิ่มรถก็ไม่ค่อยมีอะไรอย่างนี้นะคะ
อืมไม่เพียงพอจ้ะ ค่ะ ค่ะ
ในเวลาต่อมาค่ะคนอาสาสมัครคนพิการคนหนึ่งค่ะก็เลยได้ออกมาเรียกร้องว่าให้มีการเก็บค่าแท็กซี่เนี่ยแค่ครึ่งราคาดีไหม ส่วนค่าเรียกใช้บริการเนี่ยเดี๋ยวค่อยทบทวนกันอีกรอบละกันอาจจะ50หรืออาจจะ25หรือจะอะไรยังไงค่อยว่ากันอีกทีนึงใช่ค่ะ
อืม ก็ได้ไปคุยกันอีกทีนึงค่ะ
ทั้งนี้นะคะก็เพราะว่าคนพิการส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยมีรายได้ไม่มีเงินเดือนประจำใช่ไหมคะโดยเฉพาะคนที่ต้องนั่งวีลแชร์เนี่ยเขาจะยิ่ง
จ้ะ จ้ะ ลำบากเนาะ
ใช่ถูกต้องส่วนใหญ่เราเห็นแล้วเนาะคนพิการที่นั่งวีลแชร์ก็จะแบบ ขายลอตเตอรี่ซึ่งแบบว่าบางทีเขาก็
รายรับเขาอาจจะไม่มากเท่ารายจ่าย
ถูกใช่นั่นแหละค่ะเขาเลยบอกว่าถ้าระบบสังคมเนี่ยไม่เอื้อต่อคนพิการแล้วเนี่ยต่อไปคนพิการเนี่ยจะไปไหนมาไหนก็ลำบากแถมยังถูกเลือกปฏิบัติอีกและแท็กซี่ที่ทำมาให้เพื่อคนพิการเนี่ยก็ได้มาเก็บเต็มราคาแถมยังเรียกค่าใช้บริการแพง
ค่ะ ค่ะ จ่ายแพงอีกเนาะ
ใช่ก็เลยทำให้ชีวิตของคนพิการเนี่ยต้องวนเวียนอยู่กับวงจรชีวิตเดิมๆเป็นภาระของสังคมต่อไปแทนที่เขาจะสามารถไปทำอะไรใหม่ๆได้
ค่ะ ได้ด้วยตัวเองหรือแบบ
ใช่ นั่นแหละค่ะ
มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ถูกต้องเนี่ยแหละเขาก็เลยบอกว่าช่วยมาดูทางฝั่งเขาหน่อยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เข้าใจว่าค่าน้ำมันค่าบริการมันแพงแต่ก็
ค่ะ ค่ะ
พวกเขาก็รายได้น้อย
เห็นใจเขานิดหนึ่งด้วยนะคะ
อะไรประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวยังไงเราก็รอติดตามชมกันต่อไปเนาะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ยเศร้าใจเลยนะคะค่ะ
ค่ะ ใช่น่าสงสารเขาเนาะ
มาถึงเรื่องของฝั่งพี่นะคะเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่าตอนนี้กระแสแบบจิแรงมากนั่นก็คือการโพสต์ภาพเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เรื่องของพี่ซอ ค่ะ อืม อ่าใช่ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook Instagram หรือในโลกออนไลน์ต่างๆตอนนี้นะคะเหล่าดาราเนี่ยก็โดนเรียกไปสอบสวนกันเพียบเลย
ค่ะ ถูกต้อง
จนล่าสุดค่ะมันกลายเป็นประเด็นเมื่อผู้ปกครองเนี่ยให้เด็กดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะคุณผู้ชมมันก็เลยแบบอ้าวเดี๋ยวตอนนี้มันมีเรื่องนี้อยู่
อืม ใช
แล้วยังจะทำแบบนี้มันก็เลยเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะล่าสุดค่ะ
่
Facebook ชื่อดังนะคะ Drama Addict ค่ะได้มีการโพสต์ภาพของผู้ปกครองที่นำขวดเบียร์เนี่ยนะคะขวดแอลกอฮอล์เนี่ยให้กับเด็กดื่ม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นภาพที่ไม่น่าดูเลยพร้อมกับข้อความที่บอกว่าดวลกับป๊าหน่อยนอกจากนี้นะคะยังพบว่ามีคลิปวิดีโอด้วยเผยให้เห็นชายคนหนึ่งยกแก้วที่บรรจุเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้หนูน้อยดื่มหลังจากนั้นก็จะส่งขวดเบียร์ต่อ
ถูกต้อง อืม ค่ะ
ซึ่งเสียงชายที่ ถือขวดเบียร์เนี่ยมีการพูดโต้ตอบกับหญิงสาวซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นพ่อแม่ของเด็กดังกล่าวด้วย
ค่ะ
ทำให้ผู้ที่เห็นภาพหรือคลิปวิดีโอเนี่ยก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่เหมาะสมแล้วก็ผิดพรบเกี่ยวกับการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะคะพร้อมยังผิดพรบคุ้มครองเด็กเรื่องการฝ่าฝืนให้ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า
อืม
20 ปีดื่มสุราอีก
นั่นสิคะ
ก็กลายเป็นเรื่องไม่ดีนะคะ
ถูกต้องใช่
จริงๆแล้วมัน ไม่เหมาะสมอะ
อืม
เด็กยังควรจะแบบเรียนรู้เรียนหนังสือหรือเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอะให้กินจริงหรือเปล่าแล้วเด็กดื่มจริงไหม
น้ำข้างในขวดอาจจะเป็นน้ำอย่างอื่นหรือเปล่าแต่ก็ไม่ควรเนาะ
ค่ะ แต่มันก็ไม่ควรภาพลักษณ์ออกมามัน่ก็ดูไม่เหมาะสมนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช ใช่ ค่ะแน่
ตอนนี้ก็เป็นหมดเวลาของเบรกแรกแล้ว
หมดเวลาในช่วงแรกแล้วใช่ค่ะในเดี๋ยวก่อนที่จะพักนะคะมุกมีคลิปทิ้งท้ายมาฝากค่ะซึ่งเป็นคลิปของเจ้าหนูกับแมวเหมียวค่ะที่เมื่อเจ้าหนูเนี่ยหลบซ่อนการตามหา
ค่ะ
เพราะว่าหนูกับแมวนี่เขาอลิกันอยู่แล้วถูกไหมพี่ซอ
ค่ะ ใช่ใช่ไม่ถูกกัน
นั่นแหละค่ะแล้วเราจะลองดูค่ะว่าหนูเนี่ยจะมีวิธีการพรางตัวยังไงแล้วแมวจะหาเจ้าหนูเจอไหมเดี๋ยวเราไปลองชมกันเลยค่ะและกลับมาพบกันใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
อืม ค่ะ